มาแล้วครับสำหรับไฟสปอตไลท์ตัวใหม่ล่าสุดของเรา พี ที แปดเก้า จะมาด้วยกัน สอง รุ่นจะมีรุ่น หกพันห้าร้อย เค จะเป็นแสงขาวมาพร้อมกับโหมดไฟฉุกเฉิน แล้วก็รุ่น สาม ซี จะมาด้วยกัน สาม แสง จะเป็นแสง Daylight Warm White แล้วก็แสง Cool White ทั้ง สอง รุ่นสามารถปรับเพิ่มลดความสว่างได้ และยังมีโหมดตั้งเวลามาให้อีกด้วย สายไฟจากโคมสามารถถอดออกจากแผงใช้เป็นไฟพกพาได้ หรือจะไปติดเข้ากับกำแพงเพื่อส่องไฟเข้าสวน ส่องเข้าทางเดิน หน้าบ้าน ข้างบ้าน หลังบ้าน สามารถใช้งาน outdoor ได้ เพราะไฟตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบห้า น้ำหนักเบา แบตเตอรี่เป็นลิเธียมฟอสเฟตใช้งานได้นาน สายได้ยาวสูงสุดถึง ห้า เมตร เม็ดไฟเป็น เอส เอ็ม ดี แอล อี ดี ชาร์จไฟ สี่ถึงหก ชั่วโมง ใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หกพันห้าร้อย เค หรือรุ่น สาม ซี จะมีให้เลือกด้วยกัน สี่ ขนาด ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย วัตต์ สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ แล้วก็ สี่ร้อย วัตต์ อยากให้รีวิวตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลย ขอบคุณครับ